สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอดนะจ๊ะ วันนี้นะครับก็จะมาคุยกันในเรื่องนะครับของการ ดูแลม้านะครับ มันจริงเหมือนที่ผมพูดไหมมันจริงทุกประการนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มีคนนะครับ ก็ FC นี่แหละปรึกษาว่า ม้าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นล่าสุดม้าเพิ่งคลอดลูกนะครับ แล้วก็วิธีการต่างๆนะครับ ผมก็ลงไว้ในคลิปให้หมด แต่ FC ก็ใจร้อนนะครับ ร้อนใจเนื่องจากว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีม้า ตัวแรกแล้วม้ากำลังจะคลอดลูกนะครับ ก็ส่ง รูปนมมาให้ดูทุกวันเลยนะครับ ผมก็ได้ดูนมทุกวัน <laughs> ก็นมก็ตึงขึ้นอะไรเนี่ยครับ ก็จนสุดท้ายมาล่าสุดก็ คลอดมาแล้วนะครับ ได้ลูกสาวนะครับ ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใครดูอยู่นะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอด และที่สำคัญนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นค่าอาหารของไอ้พวกกวนๆพวกนี้นะครับ วันเนี้ยผมเพิ่งทำเล็บม้าไปนู่นนะครับ ก็กวาดขี้กวาดเล็บอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือก้านพลูนะครับ ก้านพลูยังไม่ได้ทำก็มีคนถามอ่ะบอกว่าเก็บขี้มันขี้ใส่ให้ดูเลย ก็ ถามว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วใช่ไหมว่า เฮ้ยการเลี้ยงม้าเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ใช้เงินเท่าไหร่ใช้งบเท่าไหร่นะครับ แล้วผมก็เคยเกริ่นไว้ก่อนเลยว่า ก่อนที่จะคำนวณเรื่องเงินเนี่ยเงินเนี่ยมันคำนวณง่ายเฮ้ยซื้อม้ามานะครับ ตัวเท่าไหร่นะครับก็ว่าไปสมมติว่าตัวละแสนนะสมมตินะครับสมมตินะครับ แต่มัจฉาเนี่ยมันไม่ได้หรอกมันเกินอยู่แล้วนะไม่ได้ว่าเธอราคาสูงเธอก็ไปกินหญ้าของเธอตามสบายเธอไม่ต้องมายุ่งกับฉัน นะครับ สมมติว่าซื้อม้ามา100,000 100,000เนี้ยมันเป็นเงินที่คุณจ่ายออกไป โดยที่คุณ ควักกระเป๋าจ่ายนะครับ จ่ายไปเลยไม่มีสวิตใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุณซื้อคุณเอาม้ามา ม้าเนี่ยพอคุณเอามานะครับ มันเป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้ขี่ได้ไหม ดื้อไหมนะครับ ยกหน้าไหม แตะตูดแล้วมันดีดไหมมันกระทุ้งไหมมันบักไหมคุณไม่รู้อะไรสักอย่างคุณก็ต้องมาฝึกอีกนะครับ เรื่องรายละเอียดต่างๆ อันนี้คืออยู่ในการฝึก ในการฝึกเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วง แล้วจะต้องทำทุกวันนะครับสำหรับคนเลี้ยงม้าก็คือ การแคะเล็บม้านะครับ หรือกีบม้านะครับ บัวม้าจะต้องดูแลนะครับ ถ้าไม่แคะเป็นไงเน่านะครับ จริงไหมจริงนะครับ <laughs> ตอบให้เลยนะครับเหนื่อยๆด้วยเพิ่งทำเล็บไปสองแม่ลูกไปมาเรามาดูกันว่าเวลาทำเล็บแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงการไว้เล็บมันจะเป็นยังไงนะครับดูนะ ดูนี่นะครับ ดูส้นมันจะสูงเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะสูงนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนี่ยมันจะสูงเห็นไหมผมจะอยู่ด้านหลังไกลๆก่อนซูมให้ดูเนี่ยแปลว่าเล็บมันสูงขึ้นนะครับแต่ขาหลังเนี่ยนะครับมันจะติดพื้นนะครับซึ่งเป็นแม่ม้าเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าม้าเนี่ยน้ำหนักนะครับมันจะอยู่ที่สะโพกเวลามันเอี้ยวตัวเนี่ยครับมันจะกดแล้วก็บิดนะครับมันไม่ได้ก้าวออกนะครับมันจะบิดเลยนะครับความขี้เกียจนะครับ ก็เหมือนคน เนี่ยเวลายืน น้ำหนักนะครับจะอยู่สมดุลระหว่างอุ้งเท้า แต่เวลาเดินวิ่งนะครับก็บางทีก็อยู่ที่ส้นฝนตกซะงั้นงานงอกอีกแล้วจะอาบน้ำม้า
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
Continue d2 นะครับ ก็ ไปเก็บผ้ามาเรียบร้อยแล้วตากผ้าไว้ฝนตก แม่กับลูกจะเท่ากันเลยเห็นไหม นะครับมัจฉาเกิดวันที่6กรกฎาคมนะครับ ก็อีกไม่เท่าไหร่แล้วล่ะเดี๋ยวก็4ขวบแล้วนะครับ แต่พยายามจะเร่งให้ใหญ่กว่าแม่นะครับเพราะว่าให้มันสูงกว่าก่อนที่มันจะตันนะครับเพราะว่าแม่เนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้แม่10ขวบนะครับแต่โครงสร้างแม่ออกเยอะมากนะครับอันเนี้ย นะครับมันเป็นองค์ความรู้ที่เราเลี้ยงแล้วเราจะรู้นะครับแล้วดูตูดนะครับมัจฉาใหญ่มากนะครับ ม้า3ขวบ <laughs> ยักษ์นะครับอันนี้มันมีเทคนิคอยู่ในการที่จะปั้นม้าฝึกม้าแล้วแต่จะทำยังไงอะไรเงี้ยมันคือพูดง่ายๆเลยเคล็ดลับอ่ะไม่มีอะไรมากหรอกคือความใส่ใจอย่างเดียวนะครับมันต้องใส่ใจแล้วก็ จะต้องมีความขยันใจรักจริงๆก็เหมือนที่บอกไปนะครับว่าเล็บเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอันเนี้ยมันเตี้ยนะครับขาหลังเนี่ยเดี๋ยวดูคอกใหม่ที่ผมทำตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับคอกใหม่เนี่ยปูทรายนะครับบอกเลยว่าปูทรายถ้าปูทรายเนี่ยเล็บยาวแน่นะครับเล็บสวยแน่ๆนะครับแล้วถามว่าแก้ปัญหาอะไรบ้างค่อยติดตามแล้วกันกดติดตามไว้ไม่ผิดหวังนะครับจะได้เห็นแน่ๆแล้วผมจะอธิบายทีเดียวทั้งหมดตอนนี้นะครับผมขนทรายเข้าคอกเองเพราะว่าลูกน้องลาออกนะครับออกแบบไม่บอกด้วยนะครับอยากจะออกแม่งออกเลยนะครับแล้ว <laughs> ตั้งตัวไม่ทันดิ นะอ่ะเรามาดูอันนี้เพิ่งทำเล็บไปขวานขอตีหน่อยดิ ม้าผมไม่ลีลาไม่ลีลาครับเดินผ่าวงเข้าไปอย่างเงี้ย นี่นะครับเพิ่งทำไปเห็นไหมนี่รอยใหม่ๆนี่เห็นไหมอันนี้นะครับก็คือถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยตรงเนี้ยบัวอันนี้เขาเรียกว่าบัวนะครับ ตรงเนี้ย มันจะ เป็นลักษณะแบบนี้แล้วมันจะแข็งเวลากดมันจะไม่นิ่มนะครับตรงนี้นะครับก็คือไอ้สามเหลี่ยมนั่นแหละนะครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมทรงสามเหลี่ยมนี่เห็นไหม นี่นะครับแล้วถามว่าทำไมต้องปาดกีบนะครับเวลาอยู่ดีๆก่อนไม่ต้องรีบกิน เวลาจะทำใช่ไหมครับ เวลามันเดินเองอะไรเองเนี่ยขี้นะครับขี้ที่ติดอยู่ในเนี้ยมันก็จะหล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นผิวเหมือนถ้วยอ่ะใช่ไหมมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนถ้วยอ่ะพอมันเดินนะครับมันเหมือนก็เคาะออกป๊อกนะครับ ยิ่งเวลาวิ่งเนี่ยสะบัดออกนะครับอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีนะครับถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยเวลาแต่งเล็บเนี่ย มันดียังไงนะครับ มันดีตรงที่ว่าแต่งเล็บแล้วเวลาวิ่งมันก็หลุดเอง นะครับ โอ้ยเหนื่อยเดี๋ยวก่อนลมตี เวลาที่มันวิ่งขี้เคอจะหลุดเองนะครับแต่ในช่วงหน้าฝนแบบนี้สิ่งที่ควรระวังนะครับก็คือ ดินนะครับเพราะดินเนี่ยมันจะไม่หลุดมันจะเกาะแน่นมากเราจะต้องมาแคะเล็บอยู่ดีนะครับอ่ะดูมัจฉาหน่อยมัจฉาตีนมาดิดีเพิ่งทำไม่ต้องสะดิดสะดิ้งอยู่ดีๆมานี่ อยู่ดีๆตีนมามานี่มานี่ ดูกวนตีนเห็นไหม มาเร็วๆ เอาดูเท้าหน่อยไม่ต้องสะดิดสะดิ้งหรอกเห็นกล้องแล้วก็ acting กับมึงเนี่ย นี่นะครับ เอาขี้ถ้าไม่รักจริงอะไม่ได้เอานิ้วดันขี้ออกนี้หรอกเห็นไหมนี่นะครับมันจะหลุดง่ายมากเลยเพราะมันไม่มีตัวเกาะนะครับอันนี้คือเรื่องจริง นะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ผมพูดไว้เนี่ยมันคือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับแล้วก็สากลโลกเนี่ยเขาก็ทำกันแบบนี้นะครับนอกจากคนขี้เกียจนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับถ้าใครที่เลี้ยงม้าไทยอยู่แล้วบอกว่าเฮ้ยม้าไทยไม่เป็นไร ม้าพม่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ฝึกมากับมือแล้วนะครับฝึกจนม้าเนี่ยกัดเจ้าของนะครับเพราะอะไรเพราะว่าม้ามันรักผมเพราะเจ้าของไม่ได้เป็นคนฝึก นะครับก็ฝึกกันมันก็เหมือนหมาสายพันธุ์ต่างๆนะครับพวกม้าพื้นเนี่ยมันยิ่งรักเจ้าของนะครับฝึกเป็นนะแต่ถ้าตีมันนะครับโดยที่มันไม่ผิดแล้วก็สอนไม่เป็นอ่ะมันก็จะกัดคุณแล้วก็มันก็จะดุมากนะครับนั่นแหละฉันใดฉันนั้นนะครับก็เช่นเดียวกับสายพันธุ์หมานั่นแหละนะครับทีนี้ผมไปฝึกให้เขามันก็ยิ่งรักเรา รักมากๆนะครับเพราะเราใกล้คีคุกใกล้ชิดใช่ไหมเราจับตีนได้อะไรได้ป้อนอาหารกับมือได้มันเชื่อใจพอคนอื่นเข้าใกล้มันแงบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกตัวนะก็คือถ้าใครจะเอาม้ามาฝึกกับผมเนี่ยนะครับรอคอกเสร็จก่อนนะครับมีคนถามมาก็อยากให้เจ้าของมาฝึกด้วยนะครับเวลาผมฝึกม้าท่านเสร็จแล้วนะครับก่อนที่ท่านจะรับม้าไปนะครับ ท่านจะต้องมาฝึกกับผมนะครับมาฝึกจับม้าจูงม้าขี่ม้าขึ้นม้าแคะเล็บม้าทำแบบไม่กิ๊กๆกลางๆด้วยอย่างนั้นอ่ะผมจะโอเคนะครับจะรับฝึกให้แต่ถ้าท่านใดโยนม้ามานะครับมีเงินเอาเงินโยนมาผมไม่รับนะครับ ไม่ได้ยิงอะไรนะไม่ใช่ว่าผมรวยนะแต่ผมไม่ชอบคนประเภทนี้นะครับเพราะว่ามีเงินอย่างเดียวแต่แม่งไม่ใส่ใจนะครับพอไม่ใส่ใจไม่รักจริงเนี่ยเวลามาฝึกดีแล้วเวลากลับไปพอม้ามันเกิดอาการอะไรก็ไปโทษมันนะครับตีมันบ้างทำร้ายมันบ้างอย่างเงี้ยผมไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ไว้เลยนะครับว่าใครจะฝึกม้ากับผมเนี่ยเจ้าของจะต้องมาฝึกด้วยนะครับในวันที่ผมเรียกแล้วท่านจะต้องมารับการฝึกนะครับปฏิสัมพันธ์กับม้าถ้าท่านไม่คิดว่าท่านจะมาฝึกนะครับท่านก็ไม่ต้องส่งม้ามาฝึกกับผมนะครับผมไม่ฝึกให้ นะเอาง่ายๆคุยกันตรงๆนะครับเพราะว่าทำคลิปทุกวันนี้มันไม่ใช่ได้เงินอะไรเยอะแยะนะเอาบอกตรงแต่ถามว่ามันได้สิ่งหนึ่งก็คือเป็นอานิสงส์ผลบุญไปละกันก็คือได้ให้ความรู้กับคนหลายๆคนที่ยังคิดว่า เฮ้ยช่างมันเถอะกูปล่อยม้าได้กูไม่เป็นไรกูไม่ต้องดูหาอะไรหรอกนะครับ มันคิดแต่อย่างนั้นกันไงแล้วมันก็เลยซื้อมานะครับสุดท้ายม้าเจ็บนะครับแล้วก็มาถามผมนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะผมว่าผมทำคลิปไว้หมดทุกเรื่องแล้วนะครับโอเค ที่บ่นมาทั้งหมดไม่ใช่หรอก อยากให้ได้สติกันบ้างนะครับถ้าคิดจะซื้อม้ามาเลี้ยงอ่ะหัดรักเขาด้วยนะครับไม่ใช่คิดแต่จะมาหาผลประโยชน์หาการค้าหากำไรจากเขานะครับก็ แม้แต่พ่อม้าพ่อค้าเหมือนกันพ่อค้าเขาก็ต้องดูแลถ้าไม่ดูแลก็นะครับเป็นไปหลายรายนะครับเท่าที่รู้ๆก็ช่างมันเถอะไม่เกี่ยวกับผมอ่ะเรามาเข้าประเด็นกัน1เล็บนะครับจะต้องแคะทุกวัน บัวจะต้องทำนะครับจะต้องปาดเล็บนะครับจะต้องมีอุปกรณ์นะครับจะต้องทำให้เป็นถ้าทำไม่เป็นทำยังไงนะครับถามว่าทำไมต้องทำนะครับนอกจากปาดบัวข้างในแล้วมีอะไรอีกนะครับพื้นผิวสัมผัสนะครับเหมือนพื้นผิวรองเกิบเราแบบนี้นะครับรองเกิบที่เราที่มันอยู่แบบเนี้ยนะครับอันนี้ผมยี่ห้อหลุยส์วิกตองนะครับ <laughs> อันนี้หลุยติงตองนะครับอันนี้เนี่ยพื้นน่ะมันจะต้องลาบแบบนี้นะครับมันได้องศาแบบนี้เห็นไหม balance กันนะครับแต่ถ้าข้างนี้ลึกข้างนี้ลึกกว่าอันนี้ก็จะลอยไอ้นี่ถ้าไอ้นี่ลึกกว่าข้างนู้นก็จะลอยนะครับก็เหมือนกันเวลาแต่งเล็บม้าเนี่ยจะต้องหาสมดุลให้ดีนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะมี toe in toe out นะครับศัพท์วิชาการนะครับแม่เก่งภาษาอังกฤษขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับก็มันจะมีการเดินเอียงวิ่งเอียงแล้วก็จะมีผลกับข้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ มันจะต้องรู้นะครับรู้ให้จริงด้วย ไม่ใช่รู้งูงูปลาปลานะครับ มาละสารแหนมาละไม่ต้องอยู่นั่นแหละไม่ต้องมาเข้ากล้องถ่ายอยู่ไม่ต้องมานะเดี๋ยวคลิปจะไม่จบ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอีภูบ้างอันนี้คือก้านภูเนี่ยตอนนี้2 ขวบแล้วนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะครับ เอาของใหญ่ๆยาวๆออกมาดูหน่อยดิให้พี่ๆเขาดูหน่อยมึงก็จะมาหากูอย่างเดียวเลย ไหนๆช่วยดิอ้าวหดไปแล้วเว้ย วัยนี้นะครับเป็นวัยกำลัง เสี้ยนคันเร่งนะครับ <laughs> มันพยายามจะโชว์ตลอดนะครับฮอร์โมนมันพุ่งพล่านแล้วมันจะ2 ขวบนะครับใกล้แล้วก็พยายามจะมาหาพี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีม้าในวัยเนี้ยนะครับ ก็ต้องแยกคอกแต่ต้องให้มองเห็นกันนะครับถ้าห่างกันจริงๆนะมันไล่ปี้กันแบบไม่หยุดเลยนะอันนี้ก็โดนบาทา ไล่เงาไปหลายรอบแล้วนะครับมัจฉาจัดให้นะครับไล่กวนมัจฉา ก็สภาพคอกหน้าฝนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อให้มีขี้มีเยี่ยวเหมือนเดิมนะครับแต่แมงวันจะเยอะกว่าเดิมเพราะว่าช่วงนี้ไอ้แมลงดูดเลือดต่างๆมันเริ่มมากันแล้วนะครับก็สิ่งที่ควรระวังคือจะต้องมีมุ้งแบบนี้ <laughs> นะครับต้องมีมุ้งแบบนี้ <laughs> FC บอกมุ้งอะไร นะครับอันนี้เขาเรียกว่า Open Air นะครับจะมีลมเข้าได้แล้วมุ้งตัวนี้เป็นมุ้งบลูทูธนะครับถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็นนะครับแล้วก็เอามือลอดไปได้ <laughs> อันเนี้ย เพิ่งกระตุกมันไปเมื่อวานนี่เองนะครับกระตุกล็อกนี้ไปให้เขาทำมากั้นรูระบายนะครับมันจะมีคอกใหม่เนี่ยมันจะเป็นพื้นเอียงนะครับเททรายแล้วก็จะเป็นรูระบายเราก็เอาผ้าตัวนี้นะครับผ้าตะข่ายเนี่ยไปทำตรงรูระบายเพื่อกันไม่ให้ทรายออกนะครับแต่น้ำออกได้ง่ายนะครับก็นึกว่ามันใช้เยอะดึงไปแม่งเลยไม่มีเวลาแล้วนะครับ ต้องไปซ่อมรถด้วยนะครับเข้าคอกขนทรายด้วยตัดหญ้ามาด้วยนะครับเยอะนะครับดึงมาเลยบึ๊ดนะครับที่ไหนได้แม่ใช้นิดเดียว ไม่น่าดึงเลยเดี๋ยวต้องมานั่งเย็บอีกนะก็อีกไม่นานแล้วครับเดี๋ยวจะได้เห็นคอกใหม่แล้วตอนนี้ก็จะเห็นกันแวบๆแวมๆนะครับในคลิปต่างๆนะครับ ก็นั่นแหละก็ควรที่จะมีมุ้งนะครับเลี้ยงม้าควรจะมีมุ้งถามว่าสุมควันดีไหม สุมควันดีมากเลยจ้า ควันเยอะนะครับเยอะเยอะเยอะแป๊บเดียวนะครับแล้วก็มันเป็นคาร์บอนนะครับเวลาม้าสูดเข้าไปบ่อยๆนะครับมันไม่ดีกับปอดนะครับแล้วก็ม้าใช้อะไรในการวิ่งนะครับมันวิ่งนะครับมันไม่ได้เดินนะครับม้าเนี่ยมันใช้พลังงานปอดเยอะนะครับขนาดผมได้คาร์บอนบ่อยๆนะผมยังน็อกเลยนะเพราะว่าส่วนหนึ่งผมไม่ดูดบุหรี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็ไม่ควรที่จะสุมให้ลูกม้าสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยาฉีดยาพ่นต่างๆนะครับผมก็ลงคลิปไว้แล้วนะอย่างหน้าเนี้ยคนจะเริ่มหากันละนะครับยาพ่นต่างๆไอ้พ่นควันพ่นไล่ยุงพ่นอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อมาใช้นะจ๊ะ ถ้ามีลูกม้านะครับไม่ต้องซื้อมาใช้เพราะอะไรลูกม้าภูมิต้านทานเขาน้อยนะครับไอ้ก้านพลูเนี่ยเคยไปแล้วนะครับ พ่นให้พ่นให้ตอนเล็กๆเนี่ยกลายเป็นว่าตาเป็นฝ้านะครับในคลิปผมเอาลงอยู่นะ ว่าตาเป็นฝ้านะเพราะอะไรเพราะผลพวงจากสารเคมีพวกนี้แหละมันก็โพสต์กันนะครับในเพจว่าไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรนะคะพ่นได้ปลอดภัยแต่มันไม่เคยมาการันตีระยะยาวให้เราดูใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้เพราะว่ายุงกับสัตว์เนี่ยแมลงกับสัตว์เนี่ยบอกเลยฉีดวันนี้พรุ่งนี้มันก็มา ฉีดเช้านี้เย็นนี้มันก็มาเพราะอะไรเพราะว่ากินขี้กินเยี่ยวมันนะครับเนี่ยมันล่อแมลงนะครับดูนะครับ ดูไอ้ภูดิอยู่นิ่งที่ไหน นะมันล่อแมลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนกับว่าแค่ชั่วครู่ชั่วคราวแล้วก็มันก็มาใหม่แต่สัตว์เราจะต้องสูดดมเข้าไปเยอะนะครับอันเนี้ยน่ากลัวแล้วก็เป็นข้อระวังในช่วงหน้าฝนด้วยแล้วกัน แล้วก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับเรื่องถ่ายยงพยาธิผมก็บอกไปแล้วนะ ถ่ายพยาธิแล้วดีไงก็ดูตูดหนูสิคะใหญ่ไหมใหญ่กว่าแม่ไหมนะครับอ้วนไหมนะดูมัจฉาเนี่ยอันนี้มัจฉานะนุ่นแม่นะนี่นะครับ แม่10 ขวบแต่มัจฉา3 ขวบกำลังจะ4นะครับดูนะครับดูไซส์ตูดนะครับ แทบจะไม่ต่างกันแล้วนะครับก็ดูไว้ซะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย มันจริงไหมนะครับแล้วถามว่าสิ่งที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเองนะครับมันเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละ ต้องมาเสียเวลาต้องมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่รักสัตว์เท่านั้น นะครับจะทำได้แต่ถ้าซื้อมาเพื่อ เก็งกำไรนะครับซื้อมาเพื่อสนองกิเลสแค่อยากจะมีไม่ต้องซื้อนะครับดูม้าคนอื่นเข้าไปก่อนเล่นม้าเข้าไปก่อนไปหาคนที่เขามีม้าก่อนแล้วนะครับแล้วก็ค่อยดูว่าเฮ้ยฉันพร้อมจะเก็บขี้ปะวะฉันรังเกียจขี้ปะวะนะครับแล้วก็ มีปัญหาขึ้นมากล้าที่จะนิ้วเนี่ยเขี่ยขี้ดันขี้อย่างผมไหมนะครับเอาให้ออกจากเล็บแบบเมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูเนี่ยขนาดนั้นไหมกล้าไหมนะครับถ้าไม่กล้าไม่ต้องซื้อนะครับถ้ารังเกียจไม่ต้องซื้อนะครับ ถ้าคุณหนูมากไม่ต้องซื้อนะครับดูม้าเข้าไปขี่ม้าเข้าไปจ่ายเงินจบนะครับฟรีๆ แค่นั้นแหละแฟร์ๆนะครับ มันไม่ฟรีหรอกขี่ม้าเขามันต้องเสียตังค์นะครับ อันนั้นอ่ะจะดีที่สุดไม่ต้องมีพันธะนะครับรักสนุกแต่ไม่ต้องผูกพันก็ ผลทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่นี้แหละอ๋ออีกเรื่องนึงคอกม้าใหม่นะครับก็ทำรางไว้แล้วที่ถามว่าไม่ทำรางอาหารตรงนี้ดีๆเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าที่ใหม่ทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะย้ายม้าไปแล้วตรงนี้ก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะครับส่วนรางอาหารม้าเนี่ยผมก็ดีไซน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่ใหม่เดี๋ยวค่อยดูคลิปลงม้าคอกม้าทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ่ายไปตอนนี้มันจะยืดเป็นหนังกระติกเลยให้มันสรุปทีเดียวดีกว่า โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวทำเล็บก้านภูต่อก่อนเพราะว่าเล็บก้านภูมันจะเป็นยังไงให้ดูดีกว่า นะครับว่า <laughs> เสนอหน้าเลยมึงมาเอาตีนมาให้ดีดูก่อนเอาตีนมาให้พี่ๆดูก่อนเนี่ยแมงมันเกาะเนี่ยเดี๋ยวดีตีให้ มาอยู่ดีๆก่อนดิ ไงเอามีดมานี่ยาภูเอาตีนมา เอาตีนมา นี่ โอ้ต้องแคะก่อนแป๊บนึงนะครับ มาเรามาดูตีนม้ากันนะครับอยู่ดีๆภูอยู่ดีๆดูให้พี่ๆเขาดูก่อน นี่นะครับ ตีนม้าเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับเวลาเราปาดเนี่ยเราจะปาดเอาส่วนนี้ออกนะครับ มันจะมีส่วนนี้ นะครับ ดีๆก่อนดีๆก่อนดีๆดีๆ เอาส่วนนี้ออกนะครับมันจะมีส่วนนี้นะครับส่วนนี้นะครับเห็นไหมตรงเนี้ยปาดเอาตรงนี้ออกเพื่อที่จะให้มันไม่กักขี้ไว้นะครับเหมือนเป็นตัวล็อกอะดินล็อกขี้นะครับปาดตัวนี้ออกนะครับตัวนี้ออกนะครับแล้วร่องตรงเนี้ยเซาะให้มันเป็นบัว ตรงนี้จะเป็นลักษณะถ้วยเลยเห็นไหม ตรงเนี้ยจะเป็นขั้นเห็นไหมครับมันจะจับดินไว้ไม่ต้องยุ่งนะ อันนี้นะครับคือจะต้องแต่งถ้าไม่แต่งปุ๊บตรงเนี้ยมันจะชื้นนะครับตรงเนี้ยจะชื้นหมดเลยเห็นไหมบัวนี่ก็จะเละนะครับจะไปหมดเลยหน้าฝนนะครับดีที่สุดควรทำนะครับควรทำแล้วก็ ถ้าไม่ทำเป็นเรื่องนะครับบัวจะแฉะจะเน่านะครับเป็นหมดนะครับหน้าฝนยิ่งหน้าฝนนี่ยิ่งง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นม้าไทย ม้าเทศม้าใหญ่ม้าเล็กนะครับ ม้าแคะม้าแกนนะครับไม่ต้องต่อแล้วนะเดี๋ยวมันจะไปสระแอนแล้ว <laughs> แล้วมันจะไปสระแตนนะครับก็ ถ้า ก็ไม่ต้องอะไรกับมันนะครับก็ไม่ต้องตามอยู่เฉยๆไอ้ห่านี่ก็หืน <laughs> ต้องดุนะครับ ต้องปามให้อยู่นะ ไม่งั้นมันขึ้นทับนะครับ มันจะขึ้นบี้เรานะยกขาใส่เลยละเพราะว่าตัวผู้อะวัยเนี้ยมันกำลังเป็นฮิตทีเลียนะครับ <laughs> กำลังเสี้ยนคันเร่งนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงม้าผมให้ไว้หมดแล้วนะครับ ในช่องแต่ถามว่าตอนนี้จะทำคลิปไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็ไม่ได้ฝนตกนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ และอีกอย่างที่สำคัญเนี่ยนั่งดูแล้วเนี่ยกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็นั่งดูสนายด้วยนะจ๊ะยิ่งเล่นยิ่งหมั่นเขี้ยวนะ <laughs> เล่นไก่ภูเล่นอย่างนี้แหละ ไอ้ห่านี่มันบ้าพลังมันเงียบๆนะ มันเป็นไม้เงียบๆนะครับ แต่มันเอาจริงไอ้ห่าเนี่ยมันปี้จริงอยู่เฉยๆโอ้ยไปละบ๊ายบาย